สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ผม ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมมาส่องนะครับ เป็นนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับเนาะ นะครับ ที่นะครับเนาะ เนื้อหาองค์นี้นะครับ ผมดูเก่าดีนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ย เพื่อนเพื่อนๆพี่ดูนะครับ นะครับ ก็นะครับ แต่อย่างที่เห็นนะครับเนาะจากสายตานะเพื่อนๆพี่นะครับ เป็นพิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังนะครับผม แต่ ผมดูเก่านะ แต่ผม ไม่ทราบปีสร้างนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมดูเก่าผมดูแท้นะครับ แต่ผมไม่ทราบปีสร้างนะนี่นะครับ นี่นะครับ ยิ่งส่องยิ่งเก่าอ่ะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะถึงหรือไม่ถึงหรือย้อนยุค ก็ ก็เมนมาคุยกันได้นะครับนะครับเพื่อนๆพี่นะครับนะครับ นี่นะครับ ยิ่งส่องยิ่งเก่าเพื่อนๆพี่ดูเม็ดมวลสารนะครับนี่นะครับ แล้วก็การหดตัวของมวลสารนะนะครับ นี่นะครับ เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ ที่ต้องเกิดกับพระเก่านะครับเนาะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ การหดตัวของเม็ดมวลสารนะครับเนาะนะครับ นะ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องมีในพระสมเด็จเก่านะครับผมนะครับ ก็ นะหลายๆช่องนะเขาทำพระสมเด็จนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ตามแนวทางตัวเองนะครับ แต่ แต่เม็ดมวลสารบางองค์จะเต็มรูอยู่เลยนะนะครับ เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ดูนะครับ การย่อยสลายของเม็ดมวลสารนะครับเนาะ ของมวลสารพวกนี้เขาเป็นพวก กล้วยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เป็นกล้วยเป็นข้าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาต้องมีการหดตัวนะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับ ผมผมขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับ องค์นี้ผมไม่แกะกรอบนะครับ เพราะอะไร เพื่อนๆพี่ดูนะครับ ผมกลัวเขาแตกนะครับ เขาลานเต็มที่อ่ะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ผมกลัวเขาหลุดนะเพื่อนๆพี่นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเนาะผมกลัวเขาหลุดออกอะนะครับ ก็ส่องกันขออนุญาตนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ขอส่องกันอยู่ ข้างนอกนี้แล้วกันนะนะครับ เนี่ย กลัวจะแกะแล้วก็หลุดไปเลยนะ เนี่ยนะครับ นะครับ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูความเก่านะครับ เนี่ย ส่องอย่างเงี้ยเหมือน ข้างหลังเหมือนพวกไอ้ รอยผุดน้ำมันตั้งอิ้วอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นขาวๆเหลืองๆนวลๆนะครับ แล้วก็มีเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นเหมือนฟองเต้าหู้นะครับเนื้อเน่าอ่ะคุณพี่นะครับประมาณนั้นนะครับเนาะ นี่นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ตามขอบเห็นไหมครับเป็นฟองเต้าหู้เป็นเนื้อเน่าอ่ะนะครับเนาะเนี่ย เก่าจริงครับนะครับเก่าจริงนะครับ องค์นี้เก่าจริงนะครับดูแท้เลยนะครับเนาะแต่ เนี่ยแต่มันไม่ได้แกะไงครับผมก็ได้ส่องแบบเพื่อนๆพี่อย่างนี้แหละครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ การแยกตัวของน้ำตั้งอิ้วเห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆนวลๆเนี่ยนะครับเนาะ เก่านะครับกับไอเนี่ยลานนะเพื่อนๆนะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะนะครับพระสมเด็จผมจะบอกเสมอนะครับเนาะ ที่ว่าพระสมเด็จขอบพระสมเด็จต้องไม่คมมันจะเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ คือตรงกลางเขาจะอัดแน่นด้วยอะไรนะครับอัดแน่นด้วยการพิมพ์นะนะครับแบบกดพิมพ์นะตอนนี้ตรงขอบนะครับที่ผมบอกเสมอว่าเวลาก่อนนะนะครับเนี่ยเห็นชัดนะครับเนาะ ขอบมันจะไปก่อนนะเพื่อนพี่นะครับความเก่าไงครับนะ เพราะขอบมันเป็นเหลี่ยมอ่ะเพื่อนพี่นะครับแล้วมันก็โดนแบบ เวลากดอ่ะมันจะแน่นตรงกลางใช่ไหมครับขอบมันจะแบบ มันจะเป็นแบบเหลี่ยมอ่ะเนาะ ความความแน่นความควบแน่นอ่ะมันก็จะน้อยกว่าเพื่อนนะครับเนี่ยเวลามันจะไปก่อนมันจะลานอย่างนี้แหละนะครับ ถึงบอกว่านะครับพระสมเด็จบางองค์อ่ะนะครับ มาอย่างนั้นอย่างนี้มาโอ้โหขอบยังคมกิ๊บนะครับ เซียนพระโบราณนะครับเขาจะจับพระแล้วก็ลูดอย่างนี้เลยนะคุณพี่ๆนะครับ ลูดปึ๊ดลูดปึ๊ดนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณพี่ๆนะครับใกล้มืออยู่นะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้มืออยู่นะนี่ นี่แป๊บหนึ่งนะนี่ นี่ครับเนาะ เก๊นะครับ <laughs> เคยทำไปแล้วนะเดี๋ยวเนี่ยเนื้อหาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เออเนี่ยนะครับเนาะ อย่างเงี้ยเก๊เก่านะเพื่อนพี่นะครับผมอยากที่ผมอยากที่บอกนะนะครับพระเก๊มียุคมีก่อนยุคสองพันห้าร้อยนะเก๊เก่านะครับ แต่เขาจะเก๊พระที่เล่นหาไงครับนะเป็นจ่าภาคีนะครับผมก็จะมีสมเด็จกับพระกู่ต่างๆนะนะครับ นี่ผมแพ็คไว้เลยนะนะครับ ก็ถึงเป็นพระเก๊ <laughs> ก็ต้องเสียเงินเช่านะเพื่อนๆพี่นะครับยังไงก็ นะครับนะช่วยกดฝากกดติดตามนะครับเนาะ เป็นค่า เป็นค่าเช่าพระเก๊มาศึกษาด้วยกันแล้วกันนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะนี่ครับ เห็นไหมครับเซียนพระรุ่นเก่านะนะครับเขาจะอย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่นะเนี่ยเขาจะอย่างนี้เลยนะครับก่อนเขาจะส่องอ่ะนะครับเนี่ยคมปิ๊บเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะเมื่อกี้นะครับเนาะเม็ดมวลสารนะเนี่ย บางคนก็อย่างนั้นอย่างนี้นะครับดูแต่ความเก่านะครับเนาะ เก๊เก่านะครับพระสมเด็จนะครับเนาะ นี่นะครับ เห็นไหมครับเม็ดมวลสารเขาจะเต็มรูเลยนะครับเนาะมีรูไหนว่างบ้างครับนะครับเห็นไหมครับ นี่ นะครับ นี่เห็นไหมครับเต็มรูหมดเลยนะครับตาเกนะคุณผู้ชมนะ เนี่ยเห็นไหมครับหมดเลยนะครับเนาะ อันนี้นะครับอยู่กับผมมาหลายปีนะครับเป็นพระเขี่ยกองสมัยนู้นนะนะครับเนาะสมัยนู้นนะครับ เป็นพระเคลียร์กองผมก็เลย เห็นงานอย่างนี้เยอะนะครับผมก็เลยเอามาสององค์นะครับว่าเหมือนมาดูว่างานสนามมันไปถึงไหนแล้วนะคุณพี่สมัยนั้นนะนะครับ เนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับนะรูเม็ดมวลสารนะครับ อันไหนเดี๋ยว เห็นไหมครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้มองข้ามนะครับเนาะการย่อยสลายของ มวลสารที่อยู่ในเนื้อพระเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยนะครับ แล้วในรูนั้นต้องเก่าด้วยนะนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเนาะตึงเอ้ยไม่ใช่ตึง เม็ดรูมวลสารเห็นไหมครับมีมวลสาร ก็เขารู้ว่าสมเด็จมันต้องมีมวลสารนี่ครับเขาก็ใส่ใส่เข้าไปเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงเขาก็ใส่ให้หมดแล้วครับเนาะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆรู้คนทำพระเก๊เขาก็รู้ครับมันไม่แปลกหรอกนะครับมันไม่แปลกเลยนะครับ ไอ้ตำหนิขีดติ่งนั้นติ่งนี้ติ่งนู้น เพื่อนเพื่อนพี่ๆรู้คนทำพระเก๊เขาก็รู้ครับนะครับจะไปดูแต่ตำหนิอย่างเดียวมันก็นะครับ ไส้แตกนะครับเพื่อนเพื่อนพี่นะครับเนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับเม็ดขาวเม็ดแดงนะครับเห็นไหมครับมวลสารก็มีแต่นะครับธรรมชาติอย่างหนึ่งเห็นไหมครับ การย่อยสลายของมวลสารนะครับเห็นไหมครับนี่ในรูเนี่ย อันนี้เป็นผงพุทธคุณนะนะครับขาวๆนะครับแล้วก็จะมีไข่นะครับ มีไข่ในผงพุทธคุณด้วยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้คราบลานะเพื่อนๆพี่นะครับ ลาแห้งในรูเลยนะนะครับเห็นไหมครับ เป็นลาไม่พอและลายังแห้งนะครับ ผมถึงบอกองค์นี้นะครับเนื้อหาเก่าดีนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับเนาะ ก็เลี้ยว เลี้ยวกันไปดู สักนิดนะเพื่อนๆพี่นะครับจะได้ จะได้ไปด้วยกันนะครับมาชมมาส่องกันนะครับเห็นไหมครับ เกตผิวนะครับผม นี่นะครับ คมดีครับผม แล้วก็เพื่อนๆพี่ดูนะครับความเก่านะครับ ผิวเขานะครับจะมีเหมือน ไขนะครับเนาะ ไขปกคลุมนะเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับ ไขปกคลุมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับอันนี้เม็ดผงพุทธคุณนะครับเนาะ เนี่ย เหลืองๆเห็นไหมครับ มีไข่ความเก่านะนะครับ นี่ การย่อยสลายของมวลสารนะครับ นี่นะครับ ยิ่งส่องยิ่งเก่านะครับแต่ ผมดูเก่าอ่ะนะครับเนาะผมดูแท้นะครับแต่ ยังไงพี่ๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับเนาะคุยกันนะครับเนาะ นี่นะครับ การลานของขอบนะนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับเนาะ ย่อยสลายของมวลสารนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่อันนี้ชัดหน่อยนะเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับนี่ การย่อยสลายของ มวลสารนะครับแล้วก็ จะเป็นนะครับขาวๆเหลืองๆนะครับเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับขาวๆเหลืองๆนะครับการแยกตัวของ ตั้งอิ้วนะครับเนาะน้ำมันตั้งอิ้วกับ เนื้อปูนนะเพื่อนๆพี่นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับที่ไม่แก่เพราะนะเพื่อนๆพี่ดูนะครับเห็นไหมครับการลานขอบนะครับ ผมว่าน่าจะแตกแหละนะครับ ถ้าไม่ได้แบบมือ นิ่งๆเนี่ยนะครับผมผม ผมไม่ค่อยละเอียดเรื่องนี้ด้วยเพื่อนๆพี่นะครับแกะน่าจะหลุดไปเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับเขาลานขอบนะครับเนาะ นี่นะครับเก่าดีครับเก่าดีนะครับองค์นี้เก่าดีนะครับ ก็ โอ้ใช้เป็นเนื้อองค์ครูได้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ก็ สักนิดนึงนะเพื่อนๆพี่นะพูดคุยกันสักนิดนึงนะครับที่ผมบอกนะครับพระสมเด็จ เกเก่านะครับก่อน สองพันห้าร้อย เพราะอะไรนะครับเนี่ย เขามีความเก่านะครับแต่นะครับ เขาจะเก๊นะครับเขาจะเก๊พระที่ มีราคาเล่นหาใช่ไหมครับเนาะเก๊เก่านะครับนี่ ก็เป็นจากภาคีนะครับเนาะก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับกับพระกุต่างๆนะครับพระกุเก่าก็มีนะนะครับ ก็จะมีพระพวกนี้นะครับผมถึงบอกนะครับเนาะพวก สมเด็จหลังตาบันดินนะที่เนื้อหานะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็น จะเป็นแบบ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม ถ้าเนื้อหาเก่านะครับพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินที่เก๋ใหม่ก็มีนะผมเคยทำคลิปนะครับลองไปไล่ดูนะครับ ถ้าเนื้อหาเก่าผมถึงดูไปทางว่านะครับ มันต้องมีคนสร้างนะพวกนี้นะครับเพราะเก๊เก่าพวกนี้นะครับ เขาก็จะทำตามพระที่มีราคาซื้อขายนะครับเนาะ พระ เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวแล้วเก่า เก่าแล้วมันก็ยังมีคำย้อนแย้งว่าทำไปขายใครนะคุณพี่ๆนะครับ ทำไปขายใครนะครับแล้วก็ พระโรงงานต่างๆที่คนก็ว่าตีเกตีเกนะเพื่อนพี่ๆนะครับ พระโรงงานนะครับ ถ้ามันมีคนสร้างเอ้ยถ้ามันมีคนจ้างสร้างนะครับที่เขาเป็นพิมพ์แปลกๆนะนะครับแต่เนื้อหาก็เป็นพระโรงงานนะครับแล้วเก่านะ ถ้าเป็นเกจิยุคนั้นเพราะมันเป็นยุคสงครามนะครับสงครามอินโดจีนสองสี่แปดห้านะเพื่อนพี่ๆนะครับแล้วก็มีประเทศไทยมีสงครามตลอดนะจนมาถึงห้าสองห้าอะไรนะเพื่อนๆสองห้าหนึ่งสี่นะครับ สงครามเกาหลีสงครามนั้นที่ไทยมีส่วนร่วมแล้วต้องส่งทหารไปนะครับสองห้าหนึ่งสี่นะครับที่ ที่ว่าจงอางศึกอะนะครับไทยมีสงครามยาวมาเลยนะเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่สงครามนะก็อยู่ในยุคช่วงเอยุคข้าวยากหมากหมากหมากแพงนะ ข้าวยากหมากแพงนะครับก็จะมีเนี่ยครับพระโรงงานเข้ามามีส่วนนะครับ ถ้า เขาจ้างโรงงานทำนะครับเป็นพิมพ์แปลกๆนะนะครับไม่ใช่พิมพ์ พิมพ์ที่ขายถ้าพิมพ์พิมพ์ซื้อขายได้ก็แสดงว่าเขาเจตนาที่จะเก๊นั่นแหละครับเนาะ นะครับพิมพ์ซื้อขายแล้วทำเก่าอะไรอย่างนั้นนะเก๊นะครับแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์แปลกๆแล้วเขาจ้างโรงงานทำนะครับเขาจ้างโรงงานทำแล้วเอามาเสกล่ะครับเนาะอย่างนั้น สมควรจะเรียกพระเก๊หรือพระแท้นะเพื่อนๆพี่นะครับผมก็มองในมุมนั้นเองเท่านั้นเองนะนะครับที่อันนี้คือเรื่องที่พูดคุยกันนะนะครับผม นะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเช่นเคยที่แวะเข้ามารับชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนะครับให้ผมกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ อีกนิดนึงนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับเนาะจะได้รู้ว่าเพื่อนๆพี่ ชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบยังไงนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามช่องกดไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ